คุณรู้ไหมครับ มันมีคำคำหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดอยากจะพูดออกมาเลย ตั้งแต่ที่ผมคลานออกมาจากท้องแม่ จนมาถึงตอนที่ผมมานั่งทำคลิปอะไรแบบนี้ คำคำนั้นก็คือ เหนื่อย ชิบหาย คือปกติเนี่ยครับ ตอนผมทำอะไรหนักๆ ออกกำลังกายอะไรมา ผมก็จะพูดตลอดว่า เออ เหนื่อยว่ะ เหนื่อยจัง แต่หลังจากที่ผมได้เข้าไปเรียนรดหรือเรียน นศท เอาจริงๆผมยังไม่รู้เลยว่ารดกับ นศทมันต่างกันยังไง แต่ไม่สำคัญครับ เพราะกูเหนื่อย ชิบหาย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกูจะตายอ่ะ แดดที่นู่นก็ร้อนจนผิวกูดำหมดละ ผมรู้ดีครับว่ายูทูบเบอร์หลายช่องก็เคยออกมาทำคลิปแบบนี้แล้ว แต่ผมก็จะทำอยู่ดีนั่นแหละ มึงมีปัญหาไหมล่ะ อ่ะ ไม่พูดเยอะละ เข้าเรื่อง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันดีกว่าครับ อะไรคือการเรียนรดคือผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไร แต่ผมก็จะพูดเพื่อให้คลิปนี้มันยาวขึ้นเพราะว่าผมจะได้ตังค์จาก YouTube เยอะๆไง มันก็คือการไปเรียนฝึกฝนวิชาทหารนั่นเอง แต่จะเป็นการเรียนที่ soft ครับ ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับการเรียนทหารจริงๆ มั้ง โดยการเรียนเนี่ยก็เรียนได้ตั้งแต่มัธยมปลายถึงมหาลัยเลยนะครับรดก็จะเรียนทั้งหมด สาม ปี แล้วก็สามารถต่อปี สี่ ปี ห้า ได้ถ้าอยากเรียนต่อ ส่วนถ้าถามเหตุผลว่าทำไมผมถึงเรียนรดก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วครับ ผู้ชายอย่างผมเนี่ยก็ต้องการความมีระเบียบวินัย มีความอดทน ไม่อ่อนแอปวกเปียก และการรับรสชาติของการเป็นชายอย่างแท้ไม่ครับ กูแค่ไม่อยากไปสุ่มกาชาในอนาคตก็แค่นั้นเอง ก็นั่นแหละครับผม คุณน่าจะเข้าใจภาพรวมของการเรียนรดแล้วอะนะ มาเริ่มกันที่เรื่องต่อมาครับ การสอบเข้ารดถ้าคุณถามผมว่าอยากสอบติดรดควรออกกำลังกายท่าไหนบ้าง ก็เท่าที่ผมจำได้ก็จะมีซิทอัพวิดพื้น และก็วิ่ง แปดร้อย เมตรใน สอง นาทีครับ อันนี้ของศูนย์ที่ผมไปสอบอะนะ ผมไม่รู้ว่าศูนย์อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไอซิทอัพกับวิดพื้นไม่เท่าไหร่หรอกครับ ที่หนักก็คือการวิ่งครับ ผมไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วครับ แค่วิ่งรอบสนามโรงเรียนผมก็จะตายแล้วอ่ะ ผมจึงมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกวิ่งก่อนไปสอบครับ ไม่งั้นกูไม่รอดแน่ๆ และเมื่อวันสอบมาถึง ผมก็ตื่นเต้นดีใจมากครับ อยากจะสอบให้ติดมากๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่ากูจะต้องเจออะไรในอนาคต เข้าไปถึงเนี่ยก็จะมีการวัดร่างกายคร่าวๆ แบบคุณจะต้องไม่เตี้ยเกินไป ไม่อ้วนเกินไป ไม่ผอมเกินไป ซึ่งผมก็ผ่านด่านนี้มาได้ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการสอบร่างกาย ก็วิดพื้นกับซิทอัพนั่นแหละ ผมก็ผ่านด่านนี้มาได้ครับ แต่ด่านสุดท้ายนี่แหละครับ เป็นอะไรที่ทรมานมาก ก็คือการวิ่งครับ การวิ่ง แปดร้อย เมตรใน สอง นาที มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบเป็นการวิ่งครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมอะถึงผมจะฝึกวิ่งมาแล้วนิดหน่อย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าวิ่งช้าอยู่ดีอะนี่ถ้ามี game pass แบบวิ่งเร็ว สอง เท่าเหมือนใน Roblox เนี่ย ผมซื้อไปแล้วนะ หลังวิ่งจบ ผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าผมวิ่งไปกี่นาที ตอนนั้นผมไม่สนใจอะไรแล้ว กูอยากจะกลับบ้าน ถ้าผมไม่ติดก็เออ ช่างมันเถอะ ชีวิตปิดเทอมผมคงสุขสบายมากกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละครับ ผลสรุปออกมาว่าผมสอบผ่าน เตรียมตัวตายได้เลยครับ โอเค มาพูดถึงการฝึกจริง ๆ ดีกว่าครับ การเรียนรดของผมเนี่ย ผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมเพิ่งขึ้นปีหนึ่ง ผมก็จะเล่าแค่ปีหนึ่งก็โอเค ผมไม่รู้นะครับว่ารุ่นอื่นเขาเรียนกันกี่วัน และฝึกวันไหนบ้างนะ แต่ของผมเนี่ยจะเรียนทั้งหมด สิบสอง วันตอนปิดเทอม วันที่ หนึ่ง เป็นการเปิดพิธีฝึก วันที่สองถึงสิบเอ็ด เป็นการฝึก วันที่ สิบสอง เป็นการสอบและปิดพิธีฝึก คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ แม่งไม่มีวันหยุดให้กูเลย ผมจะต้องตื่นสี่โมงครึ่งทุกเช้าเพื่อที่จะอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อด้วยรถทัวร์จากโรงเรียนที่ผมอยู่ไปยังโรงเรียนศูนย์ฝึก ซึ่งผมจะไม่ขอบอกชื่อละกัน แต่ผมจะใบ้ง่ายๆละกันว่าศูนย์ฝึกที่ผมไปไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ผมไม่ใช่คนกรุงเทพเคลียร์นะครับ ก็วันแรกที่ไปเนี่ยครับ first impression ของผมเลยก็คือ อากาศร้อนมากๆครับ ยืนกลางสนามแดดเปรี้ยงๆ ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงแผดเผาเซลล์ผิวหนังกู เป็นอะไรที่ทรมานมากครับ หลังจากที่ผมเรียนรอดอจบเนี่ยครับ ผมอยากให้มิสเตอร์บีททำคลิปปลูกต้นไม้อีกนะครับ เผื่อโลกมันจะได้ร่มเย็นขึ้นบ้าง เออ ผู้เล่นกลัวการเล่นก็ได้นะครับ ปลูกต้นไม้ทีผมสงสารรอดอรุ่นหลังๆเหลือเกินต้องมายืนร้อนๆแบบนี้ คุณรู้ไหมครับว่าผมใช้กันแดดไปไม่รู้กี่ขวดแล้วนะครับ บางทีผมก็ใช้ของตัวเอง บางทีผมก็ใช้ของเพื่อน ซึ่งของเพื่อนเนี่ยกลิ่นมันแปลกๆนะฮะ เหมือนมันไม่น่าใช่กันแดดอะหลังใช้อีกไม่กี่เดือนกูก็น่าจะท้องแล้วอะแต่ถึงผมทากันแดดไปมากแค่ไหนครับ วันสุดท้ายที่ผมกลับมา ผิวก็ไหม้อยู่ดีครับ ตอนนี้ผมพูด N-word ได้แล้วเนี่ย และผมยืนกลางแดดนานๆอะตาผมเริ่มแดงเว้ย แดดมันแรงขนาดนั้นเลยแหละ คุณคิดดูดิ อ่ะ move on เรื่องแดดครับ มาพูดถึงเรื่องครูฝึกกันบ้างดีกว่า ครูฝึกปีหนึ่งของผมเนี่ยจะมีอยู่สองคน ผมจะสมมุติว่าชื่อครู A กับครู B ละกัน ครู A เนี่ยแกจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบนะครับ แบบเวลาเล่นก็เวลาเล่น เวลาฝึกก็คือเวลาฝึก แกจะไม่ชอบความไม่มีระเบียบวินัยครับ แบบเห็นคนยุกยิกในแถวเนี่ย แกก็จะเริ่มเรียกเลยนะครับว่าแบบ เฮ้ย ใครขยับเมื่อกี้ เหมือนไม่ได้มาฝึกรอดอน่าจะเล่นสควิดเกมกันมากกว่า แล้วถ้าครูแกเรียกแล้วไม่มีใครออกมายอมรับผิดเนี่ย แกก็จะมีกฎอยู่อันหนึ่งก็คือทำผิดคนเดียว รับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งผมไม่ชอบกฎอะไรแบบนี้บ้าง ถ้ามีใครมาบอกคุณว่า เอ้ย ถ้าคุณตั้งใจฝึกทำตามที่เขาสั่ง มันก็ไม่เหนื่อยหรอกนะ การเรียนรอดอเนี่ย คุณส่วนท้ายทอยมันไปได้เลยฮะ มึงเจอกฎนี้เข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากการหมอบ แบบผมโดนลุกหมอบไปเยอะมาก ตอนที่มีคนทำอะไรผิด หรือทำอะไรที่แกไม่ชอบ แล้วบางทีที่ที่มันหมอบมันไม่ใช่พื้นหญ้านุ่มๆไง บางทีมันเป็นพื้นคอนกรีตที่มีเศษหินแล้วมันปวดมือก็โดยรวมๆครู A ไม่ค่อยน่ามีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่ เพราะแกก็เป็นครูฝึกที่ดีนะผมว่า แต่อาจจะหมอบเยอะไปหน่อยนะ มาพูดถึงครูคนที่สองดีกว่า ผมรู้สึกว่ามีอะไรให้น่าพูดถึงเยอะเลยแหละ ครูบีครับ แกเป็นครูที่แบบชิวๆอะนะ แล้วก็กวนๆด้วย แบบโคตรปั่นอะตอนแกพูดแกจะแบบ อ้าว วันนี้เราจะมาเรียนท่าแบกปืนกันนะนักเรียน ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ของครูด้วยนะ เห็นหมาที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อ้าวหันไปทำไมพ่อมึงตายเหรอ แบบแกเป็นแบบนี้อะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แกสั่งให้ทุกคนนั่งอ่ะ แต่ไม่ใช่ภาษาไทยนะ น่าจะเป็นภาษาเขมรนะ พอแกสั่งปุ๊บ ผมเห็นทุกคนนั่งหมดครับ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่แบบยืนโดอยู่อ่ะ แบบไม่น่าจะรู้ว่าเขาสั่งอะไรอยู่ แล้วรู้ไหมครับ ครูฝึกบีให้ทำอะไร แกสั่งให้นักเรียนคนนี้ไปยืนที่ต้นสน แล้วทำท่าสับต้นสน พร้อมตะโกนว่า ผมสับสน ผมสับสน มันก็ฮาดีแหละครับ จากมุมมองคนนอก แต่ถ้าผมโดนสั่งให้ทำอะไรแบบนี้ ผมก็คงจะท้อเหมือนกันอ่ะ หรือบางทีฝึกอยู่แล้วแบบเด็กลืมเอาหมวกมาเงี้ย ตอนแรกผมคิดว่าแกจะลงโทษนะ แต่ไม่ แกจะให้เด็กใส่หมวกกันน็อกแทน ก็คิดดูแล้วกันว่าปั่นขนาดไหน อ่ะ มาพูดถึงบทเรียนรอดอดีกว่าครับ ว่าปีหนึ่งอย่างผมได้เรียนอะไรไปแล้วบ้าง ก็จะมีอยู่สามอย่างก็คือ บุคคลท่ามือเปล่า บุคคลท่าอาวุธ และการเดิน บุคคลท่ามือเปล่าก็คือซ้ายหันขวาหันกับหลังหันนั่นแหละครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้น่าพูดถึงเท่าไหร่ แต่บุคคลท่าอาวุธครับ โห อันนี้ต้องพูดหน่อยละกัน ผมจะต้องถือปืนหนักประมาณ ห้า กิโลในการฝึก เป็นปืนไม้เก่าๆอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร เออแล้วก็ไม่มี skin ปืนให้ซื้อนะครับ ซึ่งก็เรียนกับครูบีนี่แหละ แล้วตอนครูสั่งจัดแถวอ่ะ เราก็ต้องยกปืนหนัก ห้า กิโล กางแขน เก้าสิบ องศา ซึ่งมันทรมานมากครับ เพราะผมไม่ใช่เด็กที่แข็งแรงอะไรมากหรอก วันๆเอาแต่นอนไถโทรศัพท์อยู่ในห้อง ผมเกือบจะทำปืนตกแล้วด้วย มันไม่ไหวอ่ะ เข้าใจความรู้สึกผมด้วยเหอะ แล้วสุดท้ายก็เป็นการเดิน การเดินก็แบบซ้ายขวาซ้าย เออ ซ้ายขวาซ้ายนั่นแหละครับ จะมีการเดินธรรมดากับการเดินแบบสวนสนาม ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างครับ บางทีก็ฟันมือปิดบ้างตอนเดิน กูเออนั่นแหละ อ่ะ มาพูดถึงเหตุการณ์แปลกๆ ระหว่างฝึกกันบ้างดีกว่า คือระหว่างการฝึกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การฝึกทางร่างกายเท่านั้นนะครับ มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เป็นการฝึกด้านความคิดด้วย ซึ่งก็คือการไปนั่งฟังพิธีกรพูดอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงเช้าของวันนั้นเนี่ยเรานสทก็จะได้มานั่งฟังพิธีกรตำรวจอธิบายเรื่องการจราจร พร้อมสไลด์บนจอในหอประชุมครับ แบบถ้าเกิดเห็นไฟแดงแล้วคุณควรจะทำยังไงต่อ จะรีบบิดไปเลยดีไหม หรืออธิบายป้ายต่างๆบนถนนซึ่งไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับถ้าให้พูดตรงๆ แต่ก็ถือเป็นข้อมูลใกล้ตัวที่มีประโยชน์ครับ แต่ในระหว่างนั่งฟังเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมอึ้งอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือการนั่งฟังเนี่ยมันก็จะนั่งเป็นเก้าอี้แล้วก็นั่งกันใกล้ๆนั่นแหละ ผมได้เหลือบไปเห็นคนข้างๆผม เปิดโทรศัพท์มาเล่นครับ คือครูฝึกก็บอกไว้แล้วนะว่าเอออย่าเล่นโทรศัพท์ตอนเขาพูดนะ แต่มันไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือผมเห็นคนข้างๆผม เปิดหนังอู้เยกันบนโทรศัพท์อ่ะ คือแบบผมหันไปปุ๊บแล้วผมแบบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมก็เลยหันกลับมา แล้วก็คิดในใจว่าแบบเฮ้ยกูตาฝาดไปหรือเปล่าวะ หรือกูจะนอนน้อยเกินไป พอหันไปอีกที โอ้โห เป็นลำละ กูก็แบบโอเค กูหันกลับไปดูที่เขาพูดดีกว่า คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนข้างๆผมเขากำลังแบบ เขาคิดอะไรอยู่ แล้วที่สำคัญคือตั้งใจดูด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าอยากไปสอบสอวนสุขศึกษาหรือเปล่า แบบเขาไม่กลัวครูฝึกจับได้บ้างเหรอ ไม่ต้องครูฝึกก็ได้ คนที่นั่งข้างๆอ่ะ ไม่กลัวเขาเห็นกันบ้างเหรอ แล้วหลังจากที่เขาดูไปสักพักเนี่ย ผมก็ได้ยินเขาพูดกับเพื่อนเขาว่า เออ กูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ ซึ่งแบบว้าว ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรในนั้น ถ้าไปเยี่ยวก็ไม่น่าใช่การเยี่ยวธรรมดาแล้วล่ะครับ โดยรวมการฝึกของผมก็มีแค่นี้แหละครับที่จะเล่า ตอนนี้ผมจบปีหนึ่งละ คือมันยังมีเรื่องอื่นอีกด้วยนะ แต่ผมคงเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ ก็นั่นแหละ ถ้าใครที่กำลังคิดจะเรียนรดก็ขอให้สอบติดกันทุกคนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะ มันอาจจะเหนื่อยๆไปบ้างแต่มันก็สนุกดีนะ และที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมทากันแดดกันด้วยนะ อันนี้สำคัญมากครับ แดดสมัยนี้แรงมากก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับผม บาย